สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนเข้าสู่ช่อง
ความตาคนเลย
ปุ้ย วัดก่อวัดก่อในอำเภอเนี่ย
นี่แหละครับความกาใหญ่
วัดก่อในอุ้ย
พี่น้องเลย
พี่น้อง กระป๋อมใหญ่
ยิงกา
กระป๋อมใหญ่อุ้ย โอ้ยกระป๋อมใหญ่ อ๋ออีกัวน่า
แมนบ่
มันอีกัวน่าหรืออีกระป๋อม ใหญ่มากพี่น้อง
กาเก้าเก้าไปเลย
สอง
ดูมันก่อนเนี่ย
อีกัวน่า
สองห้าศูนย์นี่บ่หรอพี่
ห้าศูนย์ครับ
สองห้าศูนย์
โอ้อีกัวน่าตัวใหญ่มาก กินแอปเปิลอุ้ย ตะยานแท้ อยู่วัดก่อในตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โอ้กะเอ กะเอกะเอ โอ้นิ่งจังเลย ตัวใหญ่จริงๆ
ตอนนี้ใคร
ใหญ่มากใหญ่มาก
อีกาเขา
โอ้
กัวน่า
กา
อีกัวนาอีกัวนาหรืออีกระปอม
ของกาเขาเด้ หลายปี จุดถอดห้างใหม่แล้ว
กระปอมใหญ่
ความภูเขา
ตัวนี้กี่โลนี่ กระปอมภูเขา กระปอมภูเขากับอีกัวนามันตัวเดียวกันป่ะนี่
แม่นอยู่ครับ
เป็นกระป๋อมหรือเป็นกัวหนาว
ว่าเป็นกับความหรอกผมมาใหญ่ตอนนี้
เนาะ พันธุ์นี่สายพันธุ์เดียวกันเอาติงแล้ว
พามันออก
ติงแล้ว อีกัวน่า
หน้าแก่
บ่อนี่แต่ผมบ่เกิดนะครับ
เขา อันนี้
อืมผมเห็นมาตั้งแต่ผม
สาง
อันนี้ใหญ่มากอะมาเห็นเอ๊ะโดนบ่ได้มาโดนแต่ในบ้านก็ได้
สาง เขาเรียกอย่างวะ บ่อน้ำ
น้ำจางโบราณ
น้ำตาโบราณบางที่มันก่ออิฐเลย
เออ น้ำซะ
เป็นผู้เฮ็ดให้
บ่อน้ำโบราณ เรียกอีกอันหนึ่งก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
รุ่นนี้มัน สองห้าศูนย์สองเลยครับ
ศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไร เพราะ
พศมันมันสองห้าศูนย์สอง
สร้างคนให้ขยันต้องตักถึงจะได้กิน
สองศูนย์สอง
โอ้
หกสิบปีมาอยู่เลยครับ
รถ รถอะไรครับ
ตักถึงจะได้กินถ้าไม่ตักไม่ได้กินเพราะว่ามันเปิดจากก๊อกไม่ได้สมัยก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้เป็นบาดาล
อันนี้คือมาดาลอันนี้คือสมัยใหม่
นี่นะ
ยังรวยๆครับผม
บาดาลแม่น
เอาบ้านเกิดใครคะ
เออบ้านเกิดข่อยนี่นะพี่น้องเอ้ย บ้านเกิดเมืองนอน
สัมภาษณ์หน่อย ตั้งแต่นานหรือยัง
บ่ได้มาโดนแล้ว
ไม่วัดนี้นานยัง
นานแล้วตั้งแต่เกิดก็เห็นเลย
โอ้ยมีแต่ต้นบอกว่าพี่น้อง
มาทำบุญ
พุ่นต้นบอกว่า
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนะครับโอ้ย
ต้นบอก
มาบ้านเกิดเมืองนอนมาเห็นมานี่ก็
มันต้นบอกว่าบ่ บอกหวดขาเอ้ย
นี่คือเก่า
แม่นบ่
นี่คือเก่าคน พัฒนาขึ้นหลาย
อีกัวน่ะ
วัดก็อาศัยเพิ่นเพิ่นก็อาศัยเฮากันพอกัน
ร่มรื่นค่ะ วัดนี้ร่มรื่น วัด
วัดใหม่ทองสว่าง
ใหม่ ทองสว่าง
วัด
วัดใหม่ทองสว่าง
ผู้ขุน
บ้านก่อใน อำเภอ ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
ได้ก็ครับ
ถึงทางตะวันเที่ยวหรอ
ย่างว่าไม่ไป
ทีนี้เลยเลยเลยโรงเรียนหลังโรงเรียนกอไอ้โรงเรียนมันกอไปหน่อยหนึ่ง ลงไปซอย
เต็มเลยวะ
เต็มเป็นธงเลย
วันนี้มาทำบุญ
งามครับวะ
จักไหลปะงานสี่ไหล
ถวายพระเพลค่ะ
โอ้
เขาให้ไปเที่ยวพี่ เจ้าของสวนเขางาม
อืม
ดอกทานตะวันบานเต็มเลย
เนี่ย นี่แหละสิไปเย็นๆ
อืม
นี่อยู่ไกลๆเลยครับหลังโรงเรียน
นี่ล่ะ
เออคำคำจังหน่อยไปลอง
แดนอ่อน เขาเฮ็ดทุกปี
เออ
ผมแวะไปขายเด็กเรื่อยอยู่ยังเรียน
แม่นบอก
เรียน
เออ
เป็นตะไปอยู่ครับงามอยู่
ออกไปทั้ง
นี่นี่ซอยซอยหลัง
อ่าน้องหมกจับตัวเนาะ
นี่นี่นี่ครับ
อืม
ไปโรงเรียนริมโรงเรียนหลัง
กลับรถเขาก็ออกทางเรียนไปหอดมันเป็นทางแยกเขาก็เลยเอาไปแยกขวาเขาก็ตรงไปตลอดเลย
เออ
อืม
มันไปสายมันจะไปสอดออกอัน
เนี่ย มันวาง
ไปออกข้างมันน้องสองห้องคุณอ่ะเออตัวนี้มันออกบนบางเมียน
โอ้ เออตัวนี้มันออกมันมันน้องหมกจับเนาะ
เมียนครับ
น้องสองห้อง
ไปทั้งขวา พอดีเลย
เป็นคนทั้งไหนคะมาขายลอตเตอรี่คนบ้านนี้อยู่บ่
อีร่นที่ดินทอดครับ
สิรินธร
ที่เล่นทองเป็นจังไง
ครับผม
มาขายหอดวารินนี่
ทั้งคุณครับพี่ โอ้ยเพิ่นไปทัวร์คือกัน
ผม มาพักอยู่บ้านเก่า
อ๋อมาเช่าบ้านแถวมาหาเราขายแถวนี้
ไปแล้ว ครับผม
ดีคือกันดีกันหากินไป
อ๋อ
ครับผมโชคดีครับพี่
ครับครับ
จ้าถ้าอยากเห็นเจ้าของไปติดตามในช่อง YouTube แม่หน่อยน้องเหมยเด้อ
เอา
สิเห็นเลยนี่
บอก บอกกันคนขายลอตเตอรี่ว่า
บอกได้หมดละลูก เพราะเราถ้าไม่มี เอฟ ซี เราก็ไปไม่รอด มันก็กับมีพญานาคเหมือนกันนะคะสาธุปู พ่อปู อำนวยอวยพรให้ลูกหลาน พบแต่ความโชคดี เออพ่อปู่ อืมดอกบัว บัวบัวบัว เนี่ยพระมันตีกลองเพลแล้ว นี่คือทางอีสาน ทางอีสานต้องตีกลองเพล
ถวายเพิ่น
นี่อาหารเพล อาหารเพลนะคะเนี่ย อาหารที่เอามาถวายพระ แกง อาหารน่ากิน อาหารอีสาน พื้นบ้านอีสาน ต้มงัวแกงไก่ ลาบงัวขั่ว คั่วจักจั่น นมัสการค่ะ แค่นี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หน่อยน้องเหมยด้วยนะคะ ถ่ายไม่ดีก็จะปรับปรุง ค่ะ สวัสดีค่ะ